สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะไปการทำดุลสมการนะ โดยใช้ครึ่งปฏิกิริยาเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปเรื่อยๆ มาดูกันว่าคลิปนี้จะได้กี่ข้อนะคะ เริ่มที่ข้อ 2 ถ้าใครยังไม่ทำมาก็ลองทำมาก่อนนะคะ ถ้าใครทำมาแล้วก็ เช็คไปด้วยกันได้เลยนะ เริ่มค่ะ ข้อนี้เช็คเลขออกซิเดชันก่อนนะคะ ออกซิเจนเป็น-2 copper เป็น+2 copper ตรงนี้เป็น0นะคะ ไนโตรเจนตัวนี้เป็น0ไนโตรเจนตัวนี้เอาไฮโดรเจนก่อน ไฮโดรเจนเป็น+1 3ตัว+3ไนโตรเจนเป็น-3นะคะ โอเค แล้วก็มาเช็คทีละอัน แยกว่าตัวไหนจะเป็นออกซิเดชันตัวไหนจะเป็นรีดักชันเนาะ copper ตัวนี้ มาตัวนี้ นะคะ แล้วก็ ไนโตรเจนตัวนี้มาตัวนี้หรือ เบี้ยวมากไนโตรเจนตัวนี้มาตัวนี้ นะคะ ดูว่ารับหรือจ่ายอิเล็กตรอนเท่าไหร่ดูที่ไนโตรเจนก่อน ไนโตรเจนนะคะจาก-3ไปเป็น0แสดงว่ารับหรือจ่ายอิเล็กตรอน จาก-3ไปเป็น0แสดงว่าเขา จ่ายลบออกไปถูกไหมจ่ายลบจ่ายลบจ่ายลบออกไปจนตัวเองเป็น0ได้นะคะ ก็จ่าย3อิเล็กตรอน นะคะ ในขณะที่ copper ค่ะ copper เดิมเป็น+2สุดท้ายเป็น0แสดงว่าเขารับลบเข้ามา ตัวเองเป็นบวกแล้วก็รับความเป็นลบเข้ามาเรื่อยๆ จนตัวเองเป็น0รับมา2อิเล็กตรอน ดึงมาเขียนแยกค่ะ ดึงมาเขียนครึ่งปฏิกิริยาแยกนะ ของออกซิเดชันก็ต้องเอาที่จ่ายอิเล็กตรอนมา ก็จะเป็น แอมโมเนีย นะคะ ได้เป็นไนโตรเจน มาดุลในแต่ละครึ่งปฏิกิริยาเลยค่ะ ไนโตรเจน อันดับแรกนะคะ ดุลธาตุอื่นที่ไม่ใช่อะตอมของออกซิเจนแล้วก็ไฮโดรเจน ในกรณีนี้ก็คือไนโตรเจนนะ ใส่2เข้าไป นะคะ ต่อไปดุลออกซิเจนค่ะ ออกซิเจนไม่มีถูกไหม ไม่มีข้ามไป ต่อไปดุลไฮโดรเจนค่ะ ไฮโดรเจนฝั่งสารตั้งต้นมี6ตัว นะ ฝั่งผลิตภัณฑ์ยังไม่มี เราก็ดุลไฮโดรเจนโดยการเติมไฮโดรเจนไอออน นะคะ สุดท้ายค่ะ ดุลประจุค่ะ ฝั่งสารตั้งต้นมีประจุเป็น0เพราะว่าธาตุไม่ได้มีประจุ สารประกอบไม่ได้มีประจุ ฝั่งผลิตภัณฑ์ตอนนี้มีอยู่6บวกนะคะ ต้องการทำให้เป็น0เท่ากัน แสดงว่าเราก็ต้องใส่6ลบไปฝั่ง6บวก เพื่อให้เป็น0เท่ากัน โอเคไหม และก็ถูกต้องแน่นอน เพราะว่าออกซิเดชันเป็นครึ่งปฏิกิริยาที่จะจ่ายอิเล็กตรอนออกไป อิเล็กตรอนก็อยู่ฝั่งทางผลิตภัณฑ์ถูกต้องนะคะ ต่อไปปฏิกิริยา reduction ค่ะ ดุลอะตอมของธาตุอื่นที่ไม่ใช่ออกซิเจนและไฮโดรเจนคือ copper ดุลอยู่แล้วผ่านไป ต่อไปค่ะดุลอะตอมของออกซิเจน ออกซิเจนฝั่งสารตั้งต้นมี1ตัว ฝั่งผลิตภัณฑ์ก็ต้องใส่กี่น้ำ 1น้ำนะคะ หลังจากนั้นพอเราใส่1น้ำมาเพื่อให้ออกซิเจนเป็น1เท่ากัน ไฮโดรเจนกลายเป็น2นะคะ ไฮโดรเจนกลายเป็น2เราก็ต้องเติมไฮโดรเจนไอออนนะคะ ฝั่งสารตั้งต้นไปกี่ตัว2ไฮโดรเจนไอออน นะคะ เช็คประจุค่ะ ประจุฝั่งสารตั้งต้นมี0กับมีบวก2กลายเป็นบวก2ฝั่งผลิตภัณฑ์เป็น0แสดงว่าเราต้องเติมลบไปที่ฝั่งไหนเพื่อให้ประจุมันเท่ากัน เติมลบไปที่ฝั่งสารตั้งต้นไปกี่ตัว2อิเล็กตรอนนะคะ บวก2ลบ2รวมกันเป็น0ผลิตภัณฑ์ก็เป็น0โอเค นะ ดุลสมการของแต่ละครึ่งปฏิกิริยาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเอาสมการมารวมกัน ก่อนที่จะเอาสมการมารวมกันได้ เราต้องทำให้อิเล็กตรอนเท่ากันนะคะทำให้อิเล็กตรอนเท่ากันของครึ่งปฏิกิริยา reduction ทำให้อิเล็กตรอนเป็น6ก็โดยการคูณ3นะคะ ตัวนี้ก็เป็น3ตัวนี้ก็3คูณ2เป็น6ตัวนี้ก็3คูณ2เป็น6ตัวนี้เป็น3ตัวนี้เป็น3นะคะ หลังจากนั้นก็รวมปฏิกิริยาเลยค่ะ รวมมา ก็จะได้เป็น 2NH3 บวก3บวก6ไฮโดรเจนไอออน ตัวไหนที่เหมือนกันตัดทิ้งไปเลยนะ เมื่อกี้ครูยังไม่ได้ตัดให้ ตัวไหนที่เหมือนกันตัดทิ้งไปเลยก็คือตัวนี้ อิเล็กตรอนเนี่ยตัดทิ้งไปเลย เพราะว่าเท่ากันอยู่คนละฝั่งกันตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ ได้เป็นไนโตรเจนบวก6ไฮโดรเจนไอออน ไฮโดรเจนไอออนจริงๆก็เป็นไง เหมือนกันเนาะ ตัดทิ้งไปได้เลยเนาะ ถ้าเหมือนกันตรงนี้นี่ ถ้าเหมือนกันตรงนี้นี่มี2กรณีแล้วคือ ครูจะคิดเลขผิดหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูก่อน อ่ะ ไม่เป็นไร 6ไฮโดรเจนไอออน บวก3 copper บวก3น้ำ ตรงนี้เหมือนกันตัดทิ้งก็ได้ค่ะ ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง โอเค ก็จะได้เป็นแค่นี้เลยนะคะ สมการที่ถูกต้องก็จะได้เป็น 2NH3 คือบางกรณีมันไม่จำเป็นต้องเหลือกรดหรือเหลือเบสในสมการก็ได้ อย่างเช่นข้อนี้ เขาก็ไม่ได้ระบุมาเนาะว่าต้องมีไฮโดรเจนไอออน หรือมีไฮดรอกไซด์ไอออนเหลือ แสดงว่าทำปฏิกิริยากันแล้วไม่ได้มีกรดหรือไม่ได้มีเบสเหลืออยู่ในปฏิกิริยาก็ถูกต้องได้ นะ ข้อนี้ก็ จบที่แค่นี้ ไม่ได้ต้องทำเป็นเบสหรืออะไรเพิ่มนะ อันนี้คือคำตอบ โอเค ต่อไป ข้อ3ค่ะ ข้อ 3 เป็นคลอรีน แล้วก็เนี่ยแหละซัลเฟอร์ไดออกไซด์เป็นซัลเฟตกับคลอไรด์ไอออนนะคะ เช็คเลขออกซิเดชันค่ะ เช็คเลขออกซิเดชันไป คลอรีนนะคะเป็น 0 คลอรีนตัวนี้เป็น-1ออกซิเจนตัวละ-2เป็น-4ซัลเฟอร์ก็เป็น+4ออกซิเจนตัวละ-2 4ตัวเป็น-8ซัลเฟอร์ตัวนี้ก็เป็น+6ซัลเฟอร์ไปซัลเฟอร์ นะคะ แล้วก็คลอรีนนะคะ ไปที่คลอรีน ไปที่คลอไรด์ไอออน จาก0ไปเป็น-1รับหรือจ่ายอิเล็กตรอน จาก0ไปเป็น-1แสดงว่ารับอิเล็กตรอนมาไง จาก0น่ะเดิมเป็น0แต่ว่าหลังจากเกิดปฏิกิริยาขึ้นปุ๊บตัวเองติดลบแสดงว่ารับลบมา1ตัว นะคะ ในขณะที่ตัวซัลเฟอร์ค่ะ จาก+4กลายเป็น+6เดิมมี+4แล้วก็เป็น+6ได้แสดงว่าจ่ายความเป็นลบออกไป จ่ายไป2อิเล็กตรอน นะคะ โอเค ดึงมาเขียนค่ะ ครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันคือฝั่งจ่ายอิเล็กตรอนก็จะเป็น SO2 ได้เป็น SO4 2ลบ อันดับแรกค่ะ ดุลอะตอมของธาตุอื่นที่ไม่ใช่ออกซิเจนและไฮโดรเจนก็คือซัลเฟอร์ ปรากฏว่าซัลเฟอร์เป็นไงแล้ว ซัลเฟอร์ดุลแล้วเรียบร้อย ต่อไปค่ะ ดุล ออกซิเจนนะคะ ออกซิเจนฝั่งสารตั้งต้นมี2ตัว ฝั่งผลิตภัณฑ์มี4ตัวนะ เราก็เลยต้องดุลฝั่งสารตั้งต้นนะคะ โดยการเติม2น้ำ พอเติม2น้ำไปปุ๊บ ไฮโดรเจนเกินมากลายเป็น4ตัว ฝั่งผลิตภัณฑ์ยังไม่มีไฮโดรเจนเลย ก็ต้องบวกไปด้วย4ไฮโดรเจนไอออน นะคะ สุดท้ายเช็คประจุค่ะ ฝั่งสารตั้งต้น ทั้งซัลเฟอร์ไดออกไซด์และก็น้ำเป็น0ฝั่งผลิตภัณฑ์ตอนนี้มี-2กับบวก4กลายเป็นบวก2นะ ทำให้เป็น0เท่ากันก็ต้องบวกไปอีก2ลบ นะคะ เพื่อให้มันเป็น0เท่ากัน โอเคค่ะ ต่อไปครึ่งปฏิกิริยารีดักชัน ก็เขียนมา อันดับแรกค่ะ ดุลอะตอมของธาตุอื่นที่ไม่ใช่ออกซิเจนและไฮโดรเจนก็คือคลอรีนใส่ไป2นะ ออกซิเจนไฮโดรเจนไม่มีนะ สุดท้ายก็คือดุลประจุก็บวกไป2อิเล็กตรอน นะคะ ข้อนี้อิเล็กตรอนเท่ากันแล้วตัดได้เลย นะ ตัดได้เลยก็เอามาเขียนใน รีดอกได้เลย SO2 บวก2น้ำ บวกคลอรีน SO4 2ลบ บวก4ไฮโดรเจนไอออน บวก2คลอไรด์ไอออน อันนี้ถ้าบอกว่าดุลในกรดนะจบ แต่ถ้าบอกว่าให้ดุลในเบสด้วยเราก็ต้องทำอะไรเพิ่มคะ ต้องบวก 4ไฮดรอกไซด์ไอออนใช่ไหมอันนี้รวมกันแล้วก็บวก4ไฮดรอกไซด์ไอออนฝั่งนี้ นะคะอันนี้รวมกันก็จะได้เป็น4น้ำนะพอเจอ4น้ำปุ๊บเป็นไง หน้าตาเหมือนกันต้องจัดการกันใช่ไหม ฝั่งนี้2น้ำฝั่งนี้เป็น4น้ำครูตัดเลยนะแล้วเดี๋ยวครูค่อยมาเขียนใหม่2น้ำฝั่งนี้หายไปก็ลบ2น้ำฝั่งนี้นะคะก็จะได้เป็น2น้ำ ดังนั้นสมการสุดท้ายนะคะควรหน้าตาแบบนี้ SO2 บวก Cl2 ถ้าเป็นเบสสมการสุดท้ายถ้าทำปฏิกิริยาในเบส SO4 2ลบ บวก2น้ำนะเพราะว่ามันเป็น4น้ำแล้วมันลบ2น้ำฝั่งนู้นไปนะคะแล้วก็บวก2 Cl2 นะสีม่วงนะคือคำตอบ ที่เป็นเบสส่วนสีฟ้าเป็นคำตอบที่เป็นกรด นะคะ โอเค น่าจะได้อีกข้อนึงนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ข้อนี้เขาให้มาเป็นไฮโดรเจนไอออนเหลืออยู่ในปฏิกิริยาแสดงว่าข้อนี้ทำขั้นตอนเดียวไม่ต้องเปลี่ยนเป็นเบส นะคะเริ่มค่ะหาเลขออกซิเดชันเริ่มเร็วขึ้นออกซิเจน -2 -8 บวก7นะแมงกานีสตรงนี้บวก2ซัลเฟอร์ตรงนี้ -2 ตรงนี้เป็น0นะคะโอเคแล้วก็ เช็คเลย อันนี้ จาก S ไปเป็นจาก -2 ไปเป็น 0แล้วก็จาก บวก7อุ้ย จากบวก7ไปเป็น บวก2นะคะจากบวก7ไปเป็นบวก2รับหรือจ่ายอิเล็กตรอน บวก7ไปเป็นบวก2ต้อง รับหรือจ่ายความเป็นลบออกไปต้องรับเข้ามานะ รับมา5อิเล็กตรอน นะคะในขณะที่ฝั่ง ซัลเฟอร์จาก-2กลายเป็น0แสดงว่าจ่ายความเป็นลบออกไปจ่ายไป2จ่ายไป2ตัวจ่ายไป2ลบ นะคะก็ดึงมาเขียนออกซิเดชันปึ๊บ ก็ได้ S ดุลอะตอมของธาตุอื่นที่ไม่ใช่ออกซิเจนและไฮโดรเจนคือซัลเฟอร์นะซัลเฟอร์ก็โอเคอยู่แล้วต่อไปค่ะดุลอะตอมของออกซิเจนไม่มีต่อไปค่ะดุลอะตอมของไฮโดรเจนก็บวกด้วย2ไฮโดรเจนไอออน สุดท้ายค่ะดุลประจุก็บวกด้วย2อิเล็กตรอน นะคะ โอเค reduction ค่ะจาก MnO 4ลบ ไปเป็น Mn 2บวก นะคะขั้นตอนดุลยังไงนะดุลอะตอมของธาตุอื่นที่ไม่ใช่ออกซิเจนและไฮโดรเจนก็คือแมงกานีสเท่ากันอยู่แล้ว ต่อไปค่ะดุลออกซิเจนโดยการเติมน้ำออกซิเจนมี4ตัวก็ต้องเติม4น้ำ การเติมสีน้ำทำให้ไฮโดรเจนเกินมาด้วยนะคะก็ต้องดุลไฮโดรเจนโดยการเติม ไฮโดรเจนไอออน เนี่ยเราดุลน้ำเพื่อให้ออกซิเจนเป็น4แต่ปรากฏว่าไฮโดรเจนเกินมากลายเป็น8ก็เลยดุล8ไฮโดรเจนไอออน ต่อไปค่ะเช็คประจุฝั่งสารตั้งต้นมี-1กับบวก8รวมกันกลายเป็นบวก7ฝั่งผลิตภัณฑ์มีบวก2ดังนั้นต้องเติมลบฝั่งไหนเติมลบฝั่ง reduction เป็นบวก5อิเล็กตรอนนะคะใช่ไหมเช็คอีกรอบนึงเป็นบวก2บวก2โอเคหลังจากนั้นดูอิเล็กตรอนนะคะอิเล็กตรอนเป็นยังไงอิเล็กตรอนเป็น2กับเป็น8ไม่น่าอิเล็กตรอนเป็น2กับเป็น5ไม่น่ารักเลยทำให้เท่ากันตัวที่เป็น2คูณ5ค่ะตัวที่เป็น5คูณ2ค่ะ5ตรงนี้ครูจะคูณเข้าไปเลยนะก็จะเป็น5อันนี้ก็เป็น5ตรงนี้ก็จะเป็น10ตรงนี้ก็จะเป็น10ตัวข้างล่างค่ะอันนี้ก็เป็น2 8 2 16 5 2 10อันนี้เป็น2อันนี้เป็น8อันนี้ตัวเท่ากันแล้วค่าทิ้งไปได้เลยใครเท่ากันบ้างอิเล็กตรอนเท่ากันตัดทิ้งนะหลังจากนั้นก็ลากลงมาก่อนบวก2 MnO 4ลบ บวก16ไฮโดรเจนไอออนได้5ซัลเฟอร์บวก10ไฮโดรเจนไอออนบวก2 Mn 2บวกบวก8น้ำตัวไหนซ้ำกันจัดการกันให้เรียบร้อยมีใครซ้ำกันบ้างมีไฮโดรเจนไอออนซ้ำกันแค่นั้นเนาะไฮโดรเจนไอออนนี้ต้องทำยังไงต้องย้ายตัวน้อยไปลบเนาะก็จะเป็นลบด้วย10ไฮโดรเจนไอออนนะคะก็จะได้ตัวใหม่นะสมการใหม่ก็จะหน้าตาแบบนี้ H2S บวก 2MnO 4ลบนะคะบวก16ลบ10เหลือ6ไฮโดรเจนไอออนนะคะได้เป็น 5S บวก 2Mn 2บวกบวก8น้ำเนาะก็ประมาณนี้นะคะอันนี้ครูทำอันเดียวเพราะว่าในโจทย์เขามีไฮโดรเจนไอออนให้อยู่แล้วเราก็ไม่ต้องทำเวอร์ชันไฮดรอกไซด์ไอออนนะคะก็ประมาณนี้ละกัน4คลิปเนาะสำหรับคลิปต่อไปสำหรับข้อต่อไปนะคะถ้าครูดูไม่ผิดข้อ6เหมือนน่าจะซ้ำนะข้อ6ตรงเนี้ยข้อ6โจทย์จะซ้ำกับข้อ3แบบฝึกหัดที่แล้วดังนั้นข้อ6ตรงนี้ไม่ต้องทำนะคะโอเคก็นี่แหละก็น่าจะได้คลิปละ 2-3 ข้อแบบนี้แหละนะคะ5 6 7 8 9 10น่าจะอีก2คลิปน่าจะจบชุดนี้ละนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ